เปิดตอนแรกอย่างดีแต่ดันจบขัดใจคุณมากที่สุด ย้อนดูห้าละครที่ตัดจบแบบงงๆ เหมือนตังหมด ทำเอาคนดูถึงกับผิดหวัง หนึ่ง ละครหงส์เหนือมังกรออกอากาศทางช่องเจ็ด ละครดูซับซ้อนซ่อนเงื่อน มีปมเยอะจนคนดูสับสนปวดหัวไปหมด ลุ้นกันว่าปมนี้จะแก้ยังไง ลุ้นว่าใครตีซ่าใครเพยและใครตีจุง เรียกว่าลุ้นกันทั้งเรื่อง และตอนจบก็ไม่เป็นไปตามที่คนดูคิด ขนาดคนที่เราไว้ใจอย่างไรที่สุดเลย สอง ละครนารีสโมสร อยากจะดีดมะกอกคนเขียนบททำแบบนี้กับละครเรื่องนี้อย่างไร กับเรื่องราวความรักของสี่สาวสี่อารมณ์สี่แบบครบรสที่โด่งดังจนมีมาได้สองซีซั่นที่แฟนละครยกให้ว่าไม่ใช่แค่ที่สุดของ Exact แต่เป็นที่สุดของละครไทยไปเลย ในตอนที่ดูทำเอาฝันไกล แต่สุดท้ายกลับมาเฉลยว่าทั้งหมดคือความฝัน อ้าวจบแบบนี้ก็ได้หรอ สาม ละครจันทร์เอ๋ยจันทร์เจ้า ละครหลอนที่หลายคนฟันธงว่าน่ากลัวที่สุด ที่นำแสดงโดยศรีริต้ากับพี่ก้องสหรัฐ สนุกครบรสตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเรื่องกับการตามหาฆาตกรตัวจริงในละคร แต่พอมาถึงตอนจบคนดูถึงกับงงว่านี่มันอะไร คุณปู่วรเทพกลับกลายไปเป็นคนที่ทำให้ปัญหาทุกอย่างเกิดขึ้นซะอย่างนั้น แฟนละครพูดถึงกันหนาหูมาก จนถึงปัจจุบันว่าเรื่องนี้ควรติดท็อปละครหักมุมแบบงงๆในวงการ สี่ ละครวังวารี จัดว่าพีอีกเรื่องที่ตอนจบทุกคนหน้าเหวอไปตามๆกัน เรื่องวังวารี เรื่องเด็ดของพลอยเฉอมาลย์ บทต่อเนื่องที่ถูกเลี้ยงมาแบบผิดๆ ช่วยในเรื่องผิดให้เป็นถูก อย่างกับการคนเป็นเรื่องธรรมดา ผู้หญิงคนไหนก็ตามที่พี่ชายพามาที่บ้าน แล้วแนะนำว่าคือผู้หญิงคนนั้นจะต้องตายตามที่กุญยาหวังตลอดทุกครั้ง ในตอนที่เรื่องยังไม่เฉลยทำลุ้นกันจนเหนื่อยว่าใครกันแน่คือ แต่สุดท้ายก็หักมุมแบบไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว แฟนละครหลายคนบอกว่าเรื่องนี้เป็นละครอีกเรื่องที่อยากนำกลับมาให้รีเมคอีกครั้ง ห้า ละครหัวใจมีเงา จบแบบงงๆอีกเรื่องสำหรับละครเรื่องหัวใจมีเงา แฟนละครเรื่องนี้เขาอวยให้พระรองได้สมหวังกับนางเอก เพราะที่ไล่นางเอกกลับเป็นพระเอกซะงั้น คนที่อยู่ข้างๆนางเอกช่วยเหลือทุกอย่างกลับกลายเป็นพระรอง แฟนละครก็เลยงงกับตอนจบเรื่องนี้